สพฐ.เดินหน้าเรียนประวัติศาสตร์มิติใหม่ ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดเผยถึงการประชุมผู้บริหารระดับสูงของสพฐ.ที่ผ่านมา ได้หารือถึงข้อมูลสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า สำหรับการเตรียมความพร้อมช่วยเหลือนักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงการเตรียมการ Kick Off เปิดตัวโลกนวัตกรรมแห่งการเรียนรู้ ประวัติศาสตร์วิถีใหม่ ตามนโยบาย Quick Win ด้านวิจัยและนวัตกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งจะนำสู่การนำเสนอการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่ทันสมัยในรูปแบบที่เหมาะสมกับชีวิตวิถีใหม่ ประกอบด้วย คลังนวัตกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่หลากหลาย History Learning Innovation Warehouse บนเว็บไซต์ OBEC Content Center รวมถึงนวัตกรรมที่ได้พัฒนาขึ้นเช่น บทเรียน เอ อาร์ วี อาร์ Time Machine ปฏิทินวันสำคัญและเวบินาร์ สร้างนวัตกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ โดยดร.อัมพร พินะสา ได้กล่าวว่า สพฐ.ได้ให้ความสำคัญในเรื่องการเรียนรู้ในวิชาประวัติศาสตร์ เป็นการเรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตในทุกเรื่อง ทุกมิติ ไม่จำเป็นจะต้องเรียนเพียงแค่ประวัติศาสตร์ชาติไทยเท่านั้น แต่ต้องศึกษาเพื่อรู้จักอดีต เข้าใจปัจจุบัน และนำไปกำหนดชีวิตในอนาคตได้ ทั้งนี้จึงได้พัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์อย่างต่อเนื่อง ในรูปแบบประวัติศาสตร์วิถีใหม่ เพื่อสร้างการรับรู้ การมีส่วนร่วม และการเรียนรู้ที่มีความหมาย อีกทั้งเป็นการสร้างสรรค์และต่อยอดนวัตกรรมการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อประโยชน์ของเด็กนักเรียนและคนไทยทุกคน